สวัสดีครับ วันนี้ Life in 3000 นะครับ จะมานำเสนอเครื่องปั้มน้ำยี่ห้อ Grunfos เป็นรุ่น Scala1 นะครับ ปัญหามันเกิดจากว่าบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านอายุประมาณ 15 ปีแล้วนะครับทำให้บ้านเนี่ยมีการทรุดตัว และเมื่อทรุดตัวนะครับทำให้ท่อน้ำเนี่ยมันแตก ผมเนี่ยโดนค่าน้ำจากปกติเดือนละประมาณ 200-300 บาท ผมโดนไปประมาณ 1,358 บาท โดยจะเป็นหนังสือออกมาแบบนี้เลยนะครับ จากสำนักงานประปาสาขามหาสวัสดิ์นะครับ ส่งมาเรื่องขอให้ตรวจสอบการใช้น้ำประปาในอาคารสถานที่ของท่าน ผมได้ทำการเรียกช่างมาสำรวจและก็ทำการซ่อมแซมนะครับ แล้วก็เจอจุดที่รั่วน้ำไหลออกมาเยอะมากเลยนะครับ เมื่อผมทำการแก้ไขแล้ว ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องจากยี่ห้อหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อ Grunfos เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องปั้มน้ำยี่ห้อนี้สามารถเชื่อมผ่าน bluetooth และเราสามารถดูข้อมูลสถานะการทำงานต่างๆ ผ่านแอปในมือถือได้เลยนะครับ ผมถึงทำการเปลี่ยนนะครับ และหลังจากซ่อมไป 1 ครั้งแล้วนะครับ ก็เกิดอาการว่าน้ำเนี่ยลดจริงนะครับ แต่เครื่อง Grunfos เนี่ยยังมีการทำงาน ยังมีเสียงดังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยเข้าไปในแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเครื่องก็ฟ้องว่าผมเนี่ยมีการทำงาน หรือว่ามีการสตาร์ทเครื่องต้องมี 500-600 ครั้งต่อวัน ซึ่งมันเยอะเกินไปครับ ผมถึงเรียกช่างมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อช่างมาแล้วนะครับ ก็ได้สำรวจเจอว่าใต้ชั้นหนึ่งของผมเนี่ยมีตามดเป็นท่อ แล้วก็รั่วออกมานะครับ เราก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว และเมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เข้าไปที่แอป การสตาร์ทเครื่องเนี่ยลงมาเหลือวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 200 ครั้งต่อวันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ของเครื่องนี้เลยนะครับ วันนี้ผมถึงมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดู และผมจะพูดถึงข้อดี 3 ข้อที่ผมคิดได้สำหรับเครื่องตัวนี้ที่ผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้นะครับ ข้อที่ 1 ปั้มน้ำตัวนี้มีแรงดันที่แรงมากเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ราคาประมาณ 20,000 ต้นๆ ผมซื้อที่โฮมโปรนะครับ แต่ขนาดของเขาเนี่ยกำลังได้ถึง 580 วัตต์นะครับ เมื่อเราฉีดน้ำเนี่ยผมต้องไปปรับวาล์วนะครับให้เบาลง เพราะว่ารุ่นเก่าของผมเนี่ยราคาประมาณหมื่นต้นๆ ก็ได้แค่ 350 วัตต์ แต่ตัวนี้ 580 วัตต์ เราสามารถที่จะใช้ได้สำหรับบ้านที่เป็นอาคารพาณิชย์ประมาณ 5 ชั้น หรือว่าสำหรับบ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวที่ห้องน้ำประมาณไม่เกิน 5 ห้องที่ใช้พร้อมๆกันนะครับ น้ำก็ยังแรงอยู่ ข้อที่2นะครับ เรื่องความเงียบของเขา เครื่องตัวนี้เมื่อเทียบกับยี่ห้อเก่านี่ฟ้ากับเหวเลยนะครับ ผมเนี่ยได้ย้ายถังเก็บน้ำมาไว้ติดกับบ้านผม เพราะผมกลัวว่าอาจจะมีใครมาแกล้งผม ถ้าเกิดเอาถังน้ำเก็บของผมขนาด 1,000 ลิตรไปติดไว้ที่กำแพง เกิดมีใครปีนมาแล้วมาเปิดฝาน้ำนะครับ ใส่สารพิษใส่ไซยาไนด์ลงไปในถัง อาจจะทำให้สมาชิกในบ้านผมเนี่ยเสียชีวิตได้ ผมถึงขยับมาไว้ที่หลังบ้านผมชิดกับบ้านผมทั้งหมดเลยนะครับ และเมื่อเราอยู่ในบ้านนะครับ ผมแทบจะไม่เคยได้ยินเสียงการทำงานของเครื่องเขาเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีอันดับต้นๆของยี่ห้อนี้เลยนะครับ เรื่องความเงียบของเขา และข้อที่3นะครับ เครื่องตัวนี้มีระบบบ bluetooth เมื่อเราเชื่อมกับแอป Grunfos Remote Go นะครับ เราสามารถที่จะดูข้อมูล status รายงานต่อวันหรือว่าต่อเดือน ดูว่ามีการสตาร์ตต่อวันเท่าไหร่ มีการทำงานต่อเนื่อง รวมแล้วกี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ ตอนที่ผมเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แล้วก็แก้ไขน้ำครั้งแรกนะครับ น้ำเนี่ยก็ลงมาเหลือการทำงานวันละประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีการสตาร์ทอยู่ประมาณวันละ 500-600 ครั้ง แต่หลังจากที่ผมได้มีการแก้ไขครั้งที่2ที่เป็นพวกตามดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องก็บอกผมว่าเขาเนี่ยสตาร์ทอยู่แค่วันไม่เกิน 200 ครั้ง ซึ่งถือว่าผมยินดีมากๆกับผลของเครื่องนี้เลยนะครับ การทำงานเขาก็จะบอกมาในมือถือของเราเลยนะครับ เมื่อเราเชื่อมผ่านแอปตัวนี้ เขาก็จะบอก Error ต่างๆ และเราสามารถสั่งการทำงานให้เปิดปิดเป็นเวลาได้ เหมาะกับทำงานในสวนนะครับ โดยการตั้งเวลาจากแอปตัวนี้ได้เลยนะครับ ว่าตอนเช้าเปิดทำงานให้น้ำฉีดในสวนของเรานะครับ ตอนบ่ายก็เปิดฉีดน้ำเป็นเวลาได้ โดยผ่านแอปตัวนี้ครับ หลังจากที่ผมใช้ปั้มน้ำตัวนี้มาประมาณ 3 เดือน ผมคิดว่าตัวนี้จะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะครับ ที่ต้องการดูข้อมูลต่างๆ จากเครื่องปั้มน้ำนะครับ เพื่อลดปัญหาที่เราจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับปั้มน้ำสมัยเก่าๆเลยนะครับ โดยผ่านแอปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ